เอาใจคนอยากได้โตโยต้าแต่ว่าอยากผ่อนไม่แพงนะครับ วันนี้ผมจัดให้อีกหนึ่งคันนะผมเป็นเจ้า Toyota Vios นะครับ รหัสรุ่นนะครับ หนึ่งจุดห้า E Auto ปี สองพันสิบห้า อ่าคันนี้ได้ไปนะผมบอกเลยว่าคุ้มเลยนะครับ เพราะผมเปิดราคาเป็นแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะมั่วแค่ สี่พัน กว่าบาทนะสำหรับคันนี้ได้สีเทาสวยๆแบบนี้เลยครับอ่าไฟหน้าสวยใสกิ๊บไร้ริ้วรอย ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของด้านท้ายนะผมก็เป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับอ่าโลโก้ Vios นะเนี่ยตัว E คือตัวรองท็อปนะครับสำหรับตัวนี้อ่าในราคาเป็นแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อ โอ้โห เปิดภายในมานะครับ สวยเลยคันนี้ แผงประตูและแผงคอนโซลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันอ่าในส่วนของเครื่องเล่นตัวนี้ก็เป็นอ่าเครื่องเล่นเดิมๆนะครับ เล่น ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อาร์ค ยู เอส บี ได้นะครับ แอร์ปรับ manual เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเบาะนะครับอ่าเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำตัดน้ำตาลแบบนี้สวยๆเลยครับ ได้เบาะหนังด้วยในราคาแค่ สี่พัน กว่าบาท มาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเบนซินล้วนไม่เคยผ่านแก๊สนะครับคันหน้าเดิมๆ ระบบเบรก เอ บี เอส มีครบนะ คันนี้บอกเลยว่ารถสวยเดิมๆ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้งวดเป็นแค่ สี่พัน กว่าบาท ใครที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า